สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาเฉลยใบงานเนาะของครั้งที่แล้วที่ให้นักเรียนทำไปเกี่ยวกับการดุลสมการเคมีนะคะ การดุลสมการเคมีง่ายๆเลยหลักการก็คือทำยังไงลูก 1 เลยนะคะ 1 ก็คือเขียนอะตอมของธาตุทุกธาตุ เขียนอะตอมของธาตุทั้งหมดนะคะในสมการนั้น จากนั้นให้นับจำนวนอะตอมนะคะ นับจำนวนอะตอมของธาตุที่อยู่ในสมการ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา 3 ก็คือทำจำนวนอะตอมให้เท่า ทำยังไง ทำโดยการนำเลขมาคูณ ด้านที่น้อย ให้เท่ากับด้านที่มากกว่า นะคะ นี่คือสาระของการดุลสมการเนาะ ทีนี้วันก่อนคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปนะคะข้อที่ 1 เลยนะคะ เฉลยใบงานข้อที่ 1 โจทย์ก็คือสมการนี้นะคะจากนั้นอันดับแรกขั้นตอนแรกเลยก็คือให้นักเรียนเขียนว่าธาตุมีธาตุอะไรบ้างในสมการนี้นะคะ นักเรียนจะพบว่าสมการนี้มีธาตุตัวแรกก็คือ Kr F ไฮโดรเจน และออกซิเจนนะคะ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายมีธาตุอะไรบ้าง ด้านขวามือของสมการจำนวนธาตุก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ให้นักเรียนนับจำนวนอะตอมนะคะ นับจำนวนอะตอมของธาตุที่อยู่ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเรามาดูทางด้านซ้ายกันก่อนนะคะ ทางด้านซ้ายเนาะจำนวนอะตอมของ Kr ทางด้านซ้ายมีกี่อะตอมลูก 1 อะตอม F ห้อยด้วยเลข 2 แสดงว่ามี 2 อะตอม ไฮโดรเจนทางซ้ายมี 2 อะตอม เพราะห้อยด้วยเลข 2 ออกซิเจนไม่มีเลขห้อย หมายความว่ามีแค่ 1 อะตอม ต่อไปไปดูทางขวามือ ตัวแรกมี 1 อะตอม ฟลูออรีนมี 1 อะตอม ไฮโดรเจนมี 1 อะตอม และออกซิเจนมี 2 อะตอมนะคะ จากนั้นให้นักเรียนดูว่า อะตอมของธาตุตัวไหนบ้างที่ยังไม่เท่ากัน เราจะพบว่าเวลาดุลสมการนะคะ ให้ทำอะตอมอิสระก่อน จากนั้น ให้ทำกลุ่มธาตุที่มันมีเยอะที่สุดก่อน แล้วก็ทำอะตอม ตัว ที่เป็นธาตุอิสระนะคะ ส่วนออกซิเจนเนี่ยเราจะไว้ทำตัวหลังสุดเสมอนะเอาตัวแรกเท่ากัน ตัวที่2ฟลูออรีนเท่ากันไหม นักเรียนสังเกตด้านนี้ 2 ด้านนี้ 1 ไม่เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำด้านที่น้อยให้เท่ากับด้านที่เยอะทำยังไง 1 ให้เท่ากับ 2 ก็หาตัวเลขไปคูณเลขนั้นคือเลข 2 เมื่อคูณเสร็จให้นักเรียนนำจำนวนตัวเลขตัวเนี้ยที่เติมลงไปเนี่ยไปเติมหน้าโมเลกุลที่มีฟลูออรีนอยู่ก็คือเติมตรงนี้นะคะ เมื่อเติมลงไปปุ๊บ นักเรียนจะพบว่า ทุกธาตุทุกตัวที่อยู่หลังตัวเลขที่เราเติมจำนวนอะตอมมันจะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นในตรงนี้เราเติมเลข 2 ไปหลังเลข 2 ก็จะมีไฮโดรเจนอยู่ เรากาไฮโดรเจนตัวเดิมทิ้ง และก็นับจำนวนไฮโดรเจนใหม่ โดยตัวเลขที่เติมลงไปจะไปคูณจำนวนอะตอมเดิมของธาตุนั้นนะคะ หมายความว่าเดิมไฮโดรเจนมันมี 1 เมื่อเราเติม 2 ลงไปไฮโดรเจนก็จะกลายเป็น 2 ไฮโดรเจนทางนี้ 2 ไฮโดรเจนทางนี้ 2 เท่ากัน ตัวสุดท้ายก็คือออกซิเจน ออกซิเจนทางนี้ 2 ทางนี้ 1 ทำด้านที่ 1 ให้เท่ากับด้านที่ 2 ก็คูณด้วย เท่าไหร่คะ คูณด้วย 2 จากนั้นเอาตัวเลขที่คูณไปเติมตรงไหน ไปเติมหน้าโมเลกุลที่มีออกซิเจนอยู่ เพราะออกซิเจนอยู่ตรงนี้เราต้องเติมด้านหน้าสุดก็คือเติมลงไป เติมลงไปปั๊บอะตอมของธาตุที่อยู่ด้านหลังทุกตัวจำนวนอะตอมจะเปลี่ยน นั่นหมายความว่าไฮโดรเจนจากเดิมที่เป็น 2 ไฮโดรเจนจะเปลี่ยนเป็น 4 นะคะเมื่อกี้ไฮโดรเจนมันเท่ากันแล้ว ตอนนี้ไฮโดรเจนไม่เท่าแล้ว จากนี้ 4 จากนี้ 2ทำยังไงต่อ ทำยังไงคะทำไฮโดรเจนให้เป็น4ไฮโดรเจนเป็น 4 ทางนี้ยังเป็น 2 ทางนี้ก็ต้องคูณด้วย 2 คูณ 2 เอา 2 ไปคูณอันเดิม แล้วก็ลบอันเดิมทิ้งจากเดิมที่เป็น 2 เราก็กลายเป็นตัวใหม่คือ 4 นะคะ 4เพราะเอา 2 ขึ้นไปคูณ 4 ปุ๊บ ตัวที่เปลี่ยนคือฟลูออรีนฟลูออรีนเปลี่ยนจาก 2 กลายเป็น 4เพราะฟลูออรีนทางนี้เดิม 2 นับ นะคะ ทางนี้เดิม 2 ทางนี้เดิมมันมี 2เพราะทางนี้เปลี่ยนเป็น 4 แล้ว ทางนี้เราต้องหาเลขไปคูณเลขนั้นคือเลข 2 2 เสร็จไปไหน เติมด้านหน้านะคะ 2 เติมไปปั๊บ ตัวอะไรอยู่ข้างหลัง KR KR ทางนี้นับใหม่ KR จะเปลี่ยนเป็น 2 KR ทางนี้ยังเป็น 1 เพราะฉะนั้น ทางนี้ KR เป็น 1 อยู่นะคะทำให้เท่ากับฝั่งนี้ก็คือคูณด้วย 2 เราเอา 2 ไปไหนก็เติมด้านหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกตัว KR ฝั่งนี้ 2 ฝั่งนี้ 2 ฟลูออรีนทางนี้ 4 ทางนี้ก็ 4 ไฮโดรเจนทางนี้ 4 ทางนี้ก็ 4 ออกซิเจนทางนี้ 2 ทางนี้ก็ 2 อะตอมของธาตุทุกตัวเท่ากันแล้ว นั่นหมายความว่าข้อที่ 1 เราจะเติม 2 หน้า KrF2 เติม 2 หน้า H2O เติม 2 หน้า KR แล้วก็เติม 4 หน้า HF นะคะ นี่คือข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 คาร์บอนไดออกไซด์บวกแคลเซียมไฮดรอกไซด์เกิดเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตและก็น้ำนะคะข้อ 2 อันดับ 1 เหมือนเดิมค่ะ เขียนชื่ออะตอมของธาตุมี C มี O มี K มี H ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน C K C O K แล้วก็ H นะคะ จากนั้นนับจำนวนอะตอม คาร์บอนทางนี้ไม่มีตัวห้อย หมายความว่ามี 1 ออกซิเจนทางนี้มีตรงนี้ 2 บวกตรงนี้อีก 1 รวมเป็น 3 นะคะ ต่อไป K ทางนี้โพแทสเซียมฝั่งนี้มี 1 อะตอม ไฮโดรเจนฝั่งนี้มี 1 อะตอมนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านขวา ด้านขวามือของเรา คาร์บอนมี 1 อะตอมก็คือตรงนี้ไม่มีเลขห้อยนะคะ ออกซิเจนของเราตรงนี้ 3 ตรงนี้ 1 รวมเป็น 4 นะคะ K ของเราห้อยด้วยเลข 2 ก็คือ 2 อะตอม ไฮโดรเจนของเราห้อยด้วยเลข 2 คือ 2 อะตอม ตัวไหนไม่มีเลขห้อย หมายความว่าเป็น 1 อะตอมนะคะ อันนี้ซ้ายขวาเรา list ออกมาแล้ว ต่อไปเรามาดูว่าตัวไหนที่ไม่เท่า ครูบอกว่าให้ทำตัวที่มีกลุ่มธาตุเยอะที่สุดก่อนก็คือตัว K นะคะ K ฝั่งนี้ 2 K ฝั่งนี้ 1 ให้คูณทางด้านที่น้อยกว่าด้วยจำนวนหนึ่งที่เท่ากับ 2 นั่นคือเลข 2 1คูณ2เท่ากับ 2 ตอนนี้เท่ากันนะคะ คูณเสร็จเราจะนำเลขที่คูณเนี่ยไปเติมด้านหน้าโมเลกุลที่มี K อยู่ ก็คือเติม 2 ลงไป พอเติมลงไปปุ๊บให้นักเรียนดูว่านอกจากตัว K แล้วมันมีธาตุอะตอมอื่นอีกไหมที่อยู่ด้านหลัง ปรากฏว่ามีอะไรอยู่คะ มีออกซิเจนกับไฮโดรเจน ให้เรานับจำนวนออกซิเจนกับไฮโดรเจนใหม่ ออกซิเจนตรงนี้ 2 2 2 เดิมด้านหน้าคือ 2 ไปคูณจำนวนเดิมเป็น 2 เพราะ2บวก 2 ออกซิเจนจะกลายเป็น 4 ไฮโดรเจนเดิมมี 1 เติม 2 ลงไป 2คูณ1ก็จะกลายเป็น 2 ตัวที่ 1 นี่เราเคลียร์เรียบร้อยนะคะ ตัวที่ 2 ของเรา คาร์บอนเท่ากัน ออกซิเจนจากเดิม 3 ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 4 เท่ากันเรียบร้อย K เท่ากันแล้วไฮโดรเจนเท่ากันทุกข้อ ตัวที่ 2 อะตอมของธาตุเท่ากันหมดแล้ว นั่นหมายความว่าในข้อที่ 2 เราจะเติม 2 หน้า KOH ตำแหน่งเดียวนะคะ ถึงจะทำให้สมการนี้สมดุลเนาะ ต่อไปเรามาดูตัวต่อข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 Na นี่โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะเช็คธาตุก่อนเลยอันดับแรก Na ไฮโดรเจน C O Na ไฮโดรเจน C และก็ O นะคะ ด้านซ้ายมีกี่ตัวด้านขวามีเหมือนกัน จากนั้นนับจำนวนอะตอมของธาตุที่อยู่ทางด้านซ้าย ด้านซ้ายมี Na ไม่มีเลขห้อย หมายความว่ามี 1 อะตอม ไฮโดรเจนไม่มีเลขห้อย หมายความว่ามี 1 อะตอม คาร์บอนก็เหมือนกัน 1 อะตอม ออกซิเจนมี 3 ต่อไปด้านขวา ด้านขวานะคะ Na ของเรามี 2 อะตอม ไฮโดรเจนของเรามี 2 อะตอม คาร์บอนของเรามี 2 อะตอม และออกซิเจนของเรามีตรงนี้ 3 ตรงนี้ 1 เป็น 4 รวมตรงนี้ 2 เป็น 6 อะตอม จากนั้นทำให้มันเท่า ตัวแรกเลยที่ไม่เท่าก็คือโซเดียม โซเดียมทางซ้าย 1 ทางขวา 2 ให้หาตัวเลขไปคูณด้านที่น้อยกว่าให้เท่ากับด้านที่มากกว่า หาตัวเลขตัวเลขหนึ่งไปคูณ 1 ให้เท่ากับ 2 ตัวเลขนั้นก็คือเลข 2 จากนั้นเรานำเลขที่คูณนะคะ ไปเติมด้านหน้าสุดโมเลกุลที่มีโซเดียมอยู่ เราก็เติมลงไปตรงนี้ปุ๊บ เติมลงไปแล้วให้นักเรียนดูว่ามีธาตุอะไรอยู่หลังตัวเลขที่เราเติมลงไปบ้าง นอกจากโซเดียม เราจะพบว่ามีอะไรคะ มีไฮโดรเจน มีคาร์บอน และก็มีออกซิเจน ให้กาจำนวนธาตุนี้ทิ้ง แล้วนับจำนวนอะตอมของธาตุเหล่านี้ใหม่ 2 ไปคูณ 2 คูณ 1 ไฮโดรเจนเป็น 2 2 คูณ 1 คาร์บอน คาร์บอนก็กลายเป็น 2 2 คูณ 3 ออกซิเจน ออกซิเจนก็กลายเป็น 6 ทีนี้มาดูเลยค่ะ ทุกตัวตอนนี้เท่ากันหมดแล้ว นั่นหมายความว่าในข้อนี้เราเติมตัวเลขเฉพาะเลข 2 นะคะ ด้านซ้ายหน้าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สมการทั้งหมดก็จะสมดุลทันทีนะคะต่อไปข้อที่ 4 ซิงค์บวกโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะเกิดเป็นโซเดียมซิงค์ออกไซด์และก็ก๊าซไฮโดรเจนทีนี้เราเหมือนเดิมค่ะ เขียนอะตอมของธาตุด้านซ้าย มี Zn Na O และก็ H ด้านขวาก็เหมือนกัน Zn Na O แล้วก็ H นะคะ จากนั้นนับจำนวนอะตอมค่ะ ด้านซ้ายซิงค์ไม่มีเลขห้อยแสดงว่ามี 1 Na มี 1 O มี 1 ไฮโดรเจนมี 1 ซิงค์ทางด้านขวา ไม่มีเลขห้อยมี 1 Na ห้อยเลข 2 เท่ากับ 2 ออกซิเจนห้อยเลข 2 เท่ากับ 2 ไฮโดรเจนห้อยเลข 2 เท่ากับ 2 นะคะ จากนั้นให้นักเรียนดูอะตอมที่มีเยอะที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวที่มี Na อยู่ เพราะนั้นซิงค์เท่ากัน Na ไม่เท่า ด้านนี้ 1 ด้านนี้ 2 ทำด้านที่น้อยกว่าให้เท่าด้านที่มากกว่า ด้านที่น้อยกว่าของเราก็คือ 1 นะคะ 1 ทำยังไงให้เป็น 2 ก็คูณด้วย 2 จากนั้นนำ 2 ที่คูณเนี่ยไปเติมหน้าโมเลกุลที่มีโซเดียมอยู่ก็เติมหน้าสุดตรงนี้ เมื่อเติมลงไปให้นักเรียนดูว่ามีอะตอมของธาตุอะไรอยู่อีกบ้างนอกจาก Na ปรากฏว่ามี O กับ H อยู่ ให้เราการเดิมทิ้งแล้วนับใหม่นะคะ O จากเดิมเป็น 1 เอา 2 คูณเข้าไปก็กลายเป็น 2 ไฮโดรเจนจากเดิมเป็น 1 เติม 2 เข้าไปก็กลายเป็น 2 ทีนี้นักเรียนก็มาดูนะคะว่ามีอะตอมไหนอีกบ้างที่ยังไม่เท่า ปรากฏว่าเมื่อเราเติม 2 ลงไปตัวเดียวซิงค์เท่า Na เท่า O เท่าไฮโดรเจนเท่าทุกตัวเท่ากันหมด แสดงว่าสมการนี้สมดุลแล้วนะคะเอาดูต่อไปข้อที่ 5 เหมือนเดิมค่ะ เขียนอะตอมของธาตุ N Cl H O ด้านนี้ก็เป็น N Cl O โอเค จากนั้นนับจำนวนอะตอมค่ะ ด้านซ้าย N มี 1 Cl มี 3 ไฮโดรเจนห้อยด้วยเลข 2 ออกซิเจนไม่มีเท่ากับ 1 N ไม่มีเลขห้อยเท่ากับ 1 คลอรีน โจทย์กูเขียนผิดหรือเปล่าข้อนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวนะครูแป๊บนึง นะคะโจทย์ O โอเค ต่อไป Cl มี 1 ไฮโดรเจนมี 3เพราะห้อยด้วยเลข 3 O ไม่มีเลขห้อยเท่ากับเฮ้ยไฮโดรเจนผิด เดี๋ยวดูไฮโดรเจนใหม่ ไฮโดรเจน ตรงนี้ 3 ตรงนี้ 1 ไฮโดรเจนรวมเป็น 4 O มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ จากนั้น เมื่อนักเรียนนับเสร็จปุ๊บให้นักเรียนดูว่าเลขจำนวนอะตอมของธาตุตัวไหนที่ไม่เท่า เอาตัวแรกเลยก็คือคลอรีนเนาะ คลอรีนทางฝั่งซ้าย 3 ฝั่งด้านขวามี 1 ทำด้านที่น้อยกว่าให้เท่าด้านที่มากกว่า 1 คูณอะไรได้ 3 1 คูณ 3 เอาเลข 3 ไปไหน ไปเติมด้านหน้าที่มีคลอรีนอยู่นะคะ หน้าสุด เติมลงไปปุ๊บ มีธาตุอะไรอยู่หลังเลขที่เราเติมบ้าง ปรากฏว่ามีไฮโดรเจน เรากาทิ้ง มีออกซิเจน เรากาทิ้งนะคะ นับใหม่ ไฮโดรเจน ตัวตรงหน้า 3 บวก เอา 3 ไปคูณ ไฮโดรเจนเลยกลายเป็น 6 ตรงนี้นะคะ ไฮโดรเจนตรงนี้มี 3 แล้วก็บวกกับตรงนี้อีก 3 รวมเป็น 6 นะคะ จากนั้นออกซิเจนเดิมมันมี 1 นี่เดิมอยู่ตรงนี้นะคะ มี 1 เมื่อเติม 3 เข้าไปก็เท่ากับคูณ ออกซิเจนเลยกลายเป็น 3 นะคะ จากนั้นดูตัวต่อมาจำนวนที่ไม่เท่าตัวที่ 2 ก็คือไฮโดรเจน ทางนี้ 2 นะคะนี่ ทางนี้ 6 นะคะ เพราะฉะนั้น 2 คูณอะไรให้ได้โอ 6 ตอบคูณ 3 จากนั้นเอา 3 ไปไหนลูก 3 ไปไหนคะ <coughs> เอา 3 ไปเติม หน้าโมเลกุลที่มีไฮโดรเจนอยู่ เติมเสร็จให้ดูว่าด้านหลังมีธาตุอะไรอีกบ้าง นอกจากไฮโดรเจน ปรากฏว่ามีออกซิเจนอยู่ เรากาออกซิเจนทิ้งแล้วนับออกซิเจนใหม่ ออกซิเจนเดิมมันเป็น 1 พอเติม 3 เข้าไปปุ๊บ ออกซิเจนเลยกลายเป็น 3 จากนั้นนักเรียนมาเช็คดูว่ามีตัวไหนที่เราต้องทำอีกบ้าง ปรากฏว่าไนโตรเจน 1 1 คลอรีน 3 3 ไฮโดรเจน 6 6 ออกซิเจน 3 3 คำตอบของข้อนี้ก็คือทุกตัวเท่ากันหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เติม 3 หน้า H2O และก็เติม 3 หน้า HOCl นี่เติม 2 ที่นะคะ เติมตรงนี้กับตรงนี้ นี่คือสมการที่สมดุลแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ 5 ข้อใครยังไม่เข้าใจให้นักเรียนดูนะคะว่าคิดยังไงนะคะ โอเค ถ้าไม่เข้าใจยังไงตรงไหนทักมาสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ